สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะครูมีชิ้นงานเล็กๆมาฝากนะคะ หลังจากที่ครูได้สอนถักลายตัวนี้ไปแล้ว ครูก็นำลายตัวนี้นะคะ โดยใช้ไหมพรมในการถัก นะคะทำเป็นถุงกระเป๋าใส่ของเล็กๆแบบนี้ นะคะ อันนี้ไม่ยากมือใหม่ก็ถักได้ลองถักดูนะคะ ใช้ระยะเวลาการถักไม่นานเท่าไหร่เนาะสำหรับมือใหม่มือเก่าก็ถักได้ค่ะ ก็จะได้ถุงกระเป๋าแบบนี้ วัสดุที่ใช้นะคะ ครูใช้ลายที่ครูสอน ซึ่งเป็นลายสามเหลี่ยม แต่ทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยม นะคะ ครูใช้ไหมพรม ขนาด5พาย ไหมพรมที่ใช้กระเป๋าใบหนึ่งนี่มันจะใช้ประมาณ กลุ่มกว่าๆนะคะ ถ้าซื้อ3กลุ่มมันก็จะได้2ใบ อันนี้สีเลือกตามชอบนะ อยากได้สีไหนก็เลือกซื้อเอาเลือกทำเอานะคะ ครูใช้ไหมพรม1ใบกระเป๋าเนี่ยประมาณกลุ่มเศษๆไหมพรมนี้จะหนัก50กรัมนะคะ แล้วก็เข็มที่ใช้สำหรับไหมพรมก็จะต้องเริ่มต้นจากเข็มเบอร์ 3/0 4/0 ตามถนัด อันนี้ตามถนัด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ วิธีถักเนี่ยไอ้ถักลายเนี่ยครูจะไม่สอนแล้วนะคะ ครูจะสอนทำตรงนี้เลย เดี๋ยวตามมานะคะ ลักษณะของตัวงานนะคะ เราจะถัก2ชิ้น เราจะถัก2ชิ้น แล้วเราก็จะเชื่อมติดกันโดย วิธีโซ่หนึ่งนะคะ เราก็จะเชื่อมโดยวิธีโซ่หนึ่งข้างๆนี้ แล้วก็ลงมานี้ นะคะ แล้วก็ลงมาข้างๆ แล้วเราก็จะเว้นปากกระเป๋าไว้ นะคะ ลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ มันก็จะเป็นถุงแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นกระเป๋าเป็นถุงแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะมาทำระบายกันค่ะ เราจะมาเริ่มระบายโดยการขึ้นต้นด้วยโซ่3 1 2 3 พอ1คอลงไปในช่อง นับโซ่3ไปด้วยก็เป็น2ขานะคะ ลงไปอีก1หลังจากครบ3แล้วก็ มาช่องถัดมา ระบายแถวแรกเราจะทำพอ1คอลงไปช่องละ3ครั้ง หรือ3หลัก นับ1นับ2นับ3เมื่อครบ3แล้วก็ย้ายมาช่องถัดมา นับ1นับ2นับ3ครบ3แล้วก็ย้ายมา เราจะทำแบบนี้ทุกช่องนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะ เราถักวนมานะคะเราจะมาจบแถวนี้ด้วยลงพอ1คอ3ครั้งนะคะแล้วก็เรามา นับ1 2 3อันนี้ช่องแรกมันจะเป็นโซ่3ใช่ไหมคะเราก็นับลงช่องที่3แทงลงไป ดึงด้ายขึ้นมาแล้วก็ดึงสีผ่านไปเลยเราจะจบแบบนี้ เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะเราก็โซ่3 1 2 3คราวนี้เราก็จะทำพอ1คอลงทุกช่องเลย แถวนี้เราจะลงพอ1คอทุกช่องนะคะ ใครจะลงตรงหลักมันตรงนี้ก็ได้หรือจะลงตรงช่องนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ แต่ถ้าใครลงตรงหลักก็ต้องลงตรงหลักทั้งหมดนะถ้าลงตรงช่องก็ต้องลงตรงช่องทั้งหมด ตรงช่องก็หมายถึงระหว่างนี้ นะคะระหว่างขานี้ ครูก็จะลงตรงช่องเลยง่ายดี เราจะลงทุกช่องสำหรับแถวนี้ ถักวนมานะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่เนาะ แล้วถักวนมานะคะเราจะมาจบแถวด้วยกัน เราจะจบแถวปกติก็คือนับไป1 2 3แทงลงไปช่องที่3พันขึ้นมาแล้วก็ดึง C ผ่าน อันนี้คือแถวที่2นะคะที่เราทำระบาย คราวนี้แถวที่3ครูก็ขึ้นต้นด้วยโซ่3เหมือนเดิมนะคะ คราวนี้ครูจะลงไป1หลัก2หลัก อันนี้ลงทีละช่องมาเลยนะ ลงหลักลงช่องถัดไป อันนี้ ช่องที่3เลยใช่ไหม ครูจะลงซ้ำไปอีก1ครั้ง สาเหตุที่ลงซ้ำก็คือต้องการที่จะให้มันย้วย นะคะครูจะให้มันย้วยมากกว่านี้อีกก็เลยลงซ้ำอันที่หนึ่งวิธีที่จะทำให้มันย้วยก็คือวิธีการลงซ้ำนะคะครูจะลงช่องหนึ่งปกติ ช่องถัดมาก็ปกติ พอช่องที่3ครูก็จะลงไป2ครั้ง ได้พัน แป๊บหนึ่งนะคะ พอช่องที่3นะคะครูก็ลงพอ2คอซ้ำ ก็คือลงไป2ครั้งนะคะหลังจาก2ครั้งพอช่องต่อมาครูก็ลงปกติคือ1ครั้ง ช่องถัดมาก็1ครั้ง พอช่องที่3ก็ลง2ครั้ง อันนี้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากให้มันย้วยเยอะๆเป็นระบายเยอะๆก็ให้ลงซ้ำ1ลงแค่1แล้วพอช่องที่2ก็ลงซ้ำก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่นะแต่ครูบอกวิธีว่าถ้าสมมติจะทำให้มันย้วยก็คือโดยวิธีการลงซ้ำลงมานะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวเนาะ เราถักวนมานะคะเราจะมาจบแถวนี้ด้วยกันก็โดยวิธีจบปกติก็คือนับไป3ช่อง แทงลงไปช่องที่3แล้วก็ดึง C ผ่าน นะคะ อันนี้นะ ครูลง1ช่องปกติ2ช่องปกติพอช่องที่3ครูลงซ้ำใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าใครทำแล้วแบบมันไม่ได้แบบลงช่องที่3ลงซ้ำไม่ได้เนี่ยแค่1ช่อง2ช่อง แล้วก็ยังไม่ได้ลงซ้ำช่องที่3มันก็จบแถวแล้วอันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะคะอันนี้เราแค่ให้มันย้วยเฉยๆ ตามต้นแบบนะคะครูก็ถักขึ้นมาอีก1แถวแค่นั้นเองโดยขึ้นต้นด้วยโซ่3นะคะคราวนี้ครูก็จะลงปกติไปทุกช่องเหมือนเดิม ครูไม่เพิ่มละ แต่ถ้าใครคิดว่าจะเพิ่มก็ให้ลงซ้ำอย่างที่บอกนะคะ อันนี้ของครูครูไม่เพิ่มนะครูก็จะลง ปกติ นะคะลงปกติก็คือ ลงช่องละ1 ถ้าใครถักตามครูก็ได้นะหรือว่าใครจะออกแบบให้มันย้วยกว่านี้ก็ได้อย่างที่บอกนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ แล้วถ้าวนมานะคะเราจะมาจบแถวด้วยกัน ก็คือจบแถวปกติหน้าไป อันนี้ครูเหลือช่องหนึ่ง นะคะหน้าไป1 2 3แทงลงไปช่องที่3ดึง C ผ่าน อันนี้จบแถวปกติ นะคะ ระบายแค่นี้ครูพอใจละครูก็จะปิดแถวโดย โซ่1 2 3ลงไปในช่อง1 2 3ลงไปในช่อง1 2 3ครูจะทำโซ่3ลงทุกช่อง ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าใครคิดว่าระบายตัวเองเนี่ยยังต้องการที่จะให้ระบาย ให้มีความกว้างมากกว่านี้อีกก็สามารถที่จะเพิ่มจำนวนแถวได้นะคะ เมื่อเพิ่มจำนวนแถวได้เป็นที่ต้องการแล้วเราก็จะปิดแถวด้วยโซ่3ถักวนมานะแล้วเดี๋ยวเราจะมาจบแถวด้วยกันนะคะ เราจะมาจบแถวที่โซ่3นะคะ ลงช่องสุดท้าย คราวนี้เราก็ลงไปอีกหนึ่งครั้ง ดึงซีผ่าน ตามด้วยโซ่หนึ่ง ตัดปิดจบเลย ส้นได้ไปตามโซ่นะคะ ส้นได้ให้เรียบร้อยนะ ส้นได้แล้วก็ ตัดให้มันเนียนๆลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมว่ามันจะย้วยๆ เดี๋ยวทำให้เรียบร้อย เรามาดูนะคะลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเรารัด ไปมันก็จะเป็นแบบนี้ย้วยๆอย่างนี้ นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวถุง หรือตัวกระเป๋าคราวนี้เรามาทำสายรัดกัน สายรัดเราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่3นับ1นับ2นับ3จับไว้ นะคะแล้วก็โซ่อีก3 1 2 3พอ1คอ ช่องแรกไม่ลงมาลงช่องที่2นะ พอ1คออีก1ครั้งลงช่องถัดมา เราจะทำแค่3หลักพอนะคะ หรือว่าถ้าสมมติใครอยากจะได้เส้นที่มันใหญ่ก็ทำ4หลักก็ได้ แต่ครูจะทำแค่3หลักนะ โซ่3หันหลังกลับ ช่องแรกไม่ลงลงช่องที่2พอ1คอลงช่องสุดท้าย ดูนะคะว่าอันเนี้ยเรา3หลักเราเริ่มต้นด้วย3หลัก ต่อไปก็จะต้องเป็น3หลัก ครบ3แล้วก็โซ่3หันหลังกลับ ลงช่องที่2ลงช่องสุดท้าย โซ่3หันหลังกลับ ลงช่องที่2ลงช่องสุดท้าย โซ่3หันหลังกลับ ลงช่องที่2แล้วก็ลงช่องสุดท้าย มองเห็นไหมคะสังเกตไหมว่ามันก็จะยังคงอยู่ที่3หลัก เราจะถักให้ได้ความยาวเป็นที่ต้องการนะคะวัดดูว่าเราอยากได้ความยาวเวลาผูกเป็นโบมาแล้วเราอยากจะให้มันยาวแค่ไหน ถักมานะคะ หลังจากที่เราถักได้ความยาวนะคะเป็นที่ต้องการแล้วเราก็จบแถวลงด้วยโซ่1ตัดสั้นได้ให้เรียบร้อย สั้นได้ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะร้อย เชือกเข้าไป จะเห็นว่ามันเป็นแบบนี้นะคะมันเป็น ช่องๆแบบนี้เราก็ร้อยแบบสบายๆเลย กะเอานะคะว่าจะให้มันลอดกี่ห่วงดี เห็นไหมไม่ต้องใช้เข็มเลย ใช้วิธี ลอดเชือกแบบนี้นะคะ เห็นไหม หลังจากที่เราร้อยเชือกนะคะที่เราถักผูก ตรงนี้เรียบร้อย เราก็จะได้ถุงกระเป๋าเล็กๆอันนี้เราก็แบบสบายๆนะ เราก็ มัดตามชอบมัดเป็นโบก็ได้แบบมัดแบบไหนก็ได้ เห็นไหมคะ เราก็ไว้ใส่ เครื่องสำอาง ไว้ใส่สิ่งของอื่นๆอยากจะใส่อะไรก็ใส่ใส่กระเป๋าตังค์เล็กๆนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย ไม่ยากนะคะมือใหม่หัดถักเราเริ่มจากชิ้นงานเล็กๆแบบนี้ก็ได้ ก็สวยน่ารักเป็นอีกไปอีกแบบหนึ่งเนาะ นะคะอันนี้มันอยู่ที่สีนะเราก็เลือกสีอยาก ได้สีไหนชอบสีไหนก็เลือกสีเอานะคะอันนี้เป็นขั้นตอนเบื้องต้นในการถักกระเป๋าเล็กๆสำหรับมือใหม่หรือว่าใครว่างๆมีเศษไหมเหลือๆนะคะก็มาถักเป็นของใช้ นะคะไว้ใส่กระเป๋าตังค์เล็กๆหรือไว้ใส่ตลับแป้งตลับบัตรออนอะไรก็ได้อยากจะใส่อะไรก็ใส่ไป นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเจอกันวิดีโอถัดไปค่ะ